สวัสดี ยามมื้อแลงพี่น้องครับสวัสดีวันนี้ฝนจะตกอีกแล้วบรรยากาศอุ้ยพุ่นน่ะอยู่หน้าเต็นท์บุญเลิศแปดเจ็ดคาเซ็นเตอร์แหล่มาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้ว นะครับมื้อนี้จัดร้อยสิมาพาพี่น้องมาเบิ่งรถอีกครับ เดือนนี้ขายดีใกล้สิเบิดแล้วครับเหลือบ่กี่คันนะครับขายดีเดือนนี้นะครับผมป้าโธ่ข้าวเดียวพี่น้องเปลี่ยนเตือนละทั้งหลัง เดือนนี้ขายดีมากเลยเหลือไม่กี่คันแล้วนะครับ นะผู้ใดสนใจทักทายมาได้ นะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับแปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ นะครับรถมือสองสภาพเยี่ยมนะครับเต้นเซียวจานร้อยเองนะครับบ้านต้น บ้านดงกลาง อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับสำหรับเต็นท์รถที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป add ไลน์มาเลยโทรมาถามเพิ่นเลยก็ได้พี่น้องนะครับโทรมาเลยเบอร์โทรอาจารย์เอ๋เบอร์โทรเจ้าของเต็นท์นะครับพี่น้องโทรมาถามเพิ่นเลยครับบอกว่าดูจากคลิปจานหลอย ในช่องจานหลอยก็เลยโทรมาส่วนลดของท่าน จะได้สูงกว่าหมู่นะครับขันว่าเบิ่งมาจากช่องจานหลอยนะครับท่านที่มีส่วนลดสูงกว่าหมู่นะครับเนาะเอาโอเค มามาดูกัน วันนี้เหลือรถอยู่กี่คัน นะครับสองคันเหลืองๆกับสีฟ้านี่ไม่ขายนะครับอันนี้จะเป็นรถโชว์ รถโฟกเตาเพิ่นในรถ รถโชว์อยู่ลานรถบ่ได้ขายนะครับเด้อสองคันเนี่ยเด้อให้เบิ่งซื่อๆนะครับรถคลาสสิกนะครับเนี่ย รถเจ้าคุณปู่ นะครับสองคันนี้เจ้าคุณปู่นะครับส่วนคันนี้ รถ วี ไอ พี สมัยก่อนคันละล้าน คันละเป็นล้านพี่น้องซุมื้อนี่เหลืออยู่แค่แสน แสนสอง แสนสองกับแปดพัน เนี่ย นะครับตะกี้คันละเป็นล้านพี่น้องตอนนี้เหลืออยู่แค่แสนนิดๆแสนต้นๆนะครับ ดูเบาะดูอะไรข้างในสวยมากนะครับเนี่ยคอนโซลลายไม้ด้วยนะครับ สีสันสวยสดใสนะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้รถ วี ไอ พี นะครับ คันนี้นะครับ เอาไว้ใส่งาน ยาวๆนะครับเดินทางไกลเดินทางไกลได้เบิดนะครับสีสีสีสันสวย นะครับ เนี่ยสีสันสวย นะ นี่คือ นิสสัน เชียน่า นะครับ เครื่อง วี หก แน่ นะครับ คันนี้งามนะครับ คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาได้ไม่ถึงอาทิตย์ นะครับคันนี้ก็สวยนะครับโตโยต้า โตโยต้ายังก็จะเอิ้น พี่รุดเนี่ย เนี่ยนะครับเบิ่งไฟถ่ายงามๆนี่พี่น้อง โตโยต้านะครับคันนี้นะครับสวยครับ รถสภาพใหม่ๆ นะครับเนี่ย รถสภาพใหม่ๆเลยข้างในสวยงามมากนะครับ นี่ สำหรับท่านที่อยากได้หรูๆหน่อย ก็เริ่มขึ้นมาอีกตัวนี้นะครับ คันนี้ก็ถือว่าคักนะครับพี่น้องคอนโซลกว้าง นะครับห้องคนขับกว้าง นะครับเกียร์น้อยๆนึงพี่น้องเห็นป่ะนะครับเกียร์น่ารัก นะครับ ข้างหลังเป็นไง ข้างหลังก็สวย นะครับดูเบาะดูอะไรสวยมากเลยนะครับนะ สำหรับใช้งาน นะครับ ท่านที่ต้องการรถ สภาพเยี่ยมนะครับสีสวยนะครับ ก็ต้องเต็นท์แปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์เลยนะครับทักทายมาเลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป อาจารย์เอ๋เพิ่นสิรับสายโทรมาเลยพี่น้องอะไรฮอนด้าเจ็ดนะครับเด้อฮอนด้าเจ็ดนี่ก็งามนะครับตะเปาะอยู่ เป็นแบบวัยรุ่นนะครับสำหรับท่านที่ขี่ในเมือง ขี่ทางไกลได้เหมือนกันนะครับเนี่ย ตะมุตะมินะครับเนี่ย สวยงามน่ารักนะครับข้างในมืดหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้เปิดแฟลชไม่ได้เปิดไฟกล้องจานร้อยอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ นี่นะครับข้างในสวยมาก ขั้นต่อมา เหลืออยู่จะขั้นไม่ดอกนะนะเบิ่งก่อน หนึ่งสองสาม นะครับเดี๋ยวไล่ให้ดูเนาะปิกอัพมียังเหลืออยู่สองคัน นะครับ เนี่ยหนึ่ง ไม่ตีเอกนะครับ ไม่ตีเอกคันนี้ก็ยัง แล้วก็สี่ประตู ยกสูงคันนี้ก็ยังอยู่นะครับโฟวิน นะครับนี่คันนี้ก็ยัง นะครับ มิตซูนะครับยกสูงสี่ประตู อันนี้จะเป็น Honda โอ้ Honda ตัวนี้สวยนะครับเนี่ยตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับเพราะว่ารถจอดที่เต็นท์เยอะๆตอนนี้เริ่มเริ่มจะหมดแล้วนะครับพี่น้องผู้ใด สนอกสนใจก็ ทักเข้ามาหาเพิ่นเลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนั่นแหละบอกว่ามาจากซ่องจานหลอยว่าสั่นนะครับ นี่ครับรถราคาหลักหมื่น คันนี้หลักหมื่นครับ ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับคันนี้ นะครับเซฟิโลเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นแปด นะครับ นิสสันเซฟิโล โตต้าวิทแสนนิดๆนะครับ ประมาณแสนสอง แสนสองแปดพัน นะครับนะเนี่ยโตต้าวิท ประมาณแสนสองนี่แหละขาจำบ่ผิดนะครับ แล้วก็ Accord เนาะ Honda Accord คันนี้ นะครับ Accord คันนี้ประมาณ เก้าหมื่นแปดนะครับบ่ถึงแสน นี่ ข้างในหรูมากเลย นะครับข้างในหรูมากนะครับเกียร์ออโต้ด้วย นะครับเนี่ย เบาะเบอร์หอมเบิดเลย นะครับเบาะ หนังแท้ นะครับหอมๆเลยพี่น้องนะ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน นะครับ เกียร์ออโต้ นะครับคันใหญ่กว้างครับราคาไม่ถึงแสนเก้าหมื่นแปดนะครับคันนี้นี่ ห้องข้างหลังกว้าง กว้างใหญ่เลย สำหรับผู้นั่งไปด้วยนะครับนี่นะครับผู้ใดหาอยู่ รถรุ่นนี้นะครับทักทายมาได้นะครับ Honda Accord นะครับคันกว้างคันใหญ่ นะครับ เอา โตโยต้าวิทเปิดเบิ้งไปพี่น้องเดี๋ยวลองมึงดู นี่ครับโตโยต้าวิท อันนี้จะเป็นรถเจ็ดที่นั่ง นะครับโตโยต้าวิท หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับมันจะมีเบาะเจ็ดเจ็ดเบาะนะครับ ของโตโยต้าวิท นี่นะครับ ข้างหน้า เกียร์ นะครับมันอาจจะมืดนะพี่น้องเด้อเสียงบ่หอดนะครับกล่องจัดเราใส่กล่องโกโปรไทย นะครับอืม นี่ สวยทุกคันครับสวยทุกคัน สามารถ มาดูได้ที่เต็นท์เลยนะครับหรือว่าติดตามทางช่องของจานเอ๋ก็ได้นะครับ ศิลปินรถบ้านมือสอง สองเพิ่น นะครับนี่ คันนี้ก็ง่ามมือกันนะครับมาใหม่ พอแต่จวดได้ข้าวหนึ่งนะครับคันนี้ เบาะหนัง นะครับ สวยงามมากนะครับ เอาทักทายมาได้พี่น้องนะครับจานร้อยกับสิขออนุญาตรีวิวให้พี่น้องเบิ้งซับนี่แหละ นะครับเดี๋ยวจังไหนจังว่ากัน นะครับอันนี้เครื่องหนึ่งจุดแปด เนาะ นะครับ Civic นะครับ Honda Civic มีแต่คันสวยๆ แต่ว่าเดือนนี้ขายดีนะครับ ใกล้จะหมดแล้ว นะครับเพิ่มเติมมาอีก เข้ามาใหม่อีกประมาณคันสองคันนะครับ นี่แหละพี่น้องเหลืออยู่ซ้ำนี่แหละเด้อ นะครับฝากเต้นรถแปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับให้พี่น้อง แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับบนถนนเส้นไปอำเภออ่ามันจาคีรีเส้นไปอำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นนะครับเส้นนี้ก็สิไปหนองบัวดีหมีไปท่าพระ นะครับอ่ะโอเคครับขอบคุณหลายๆสบายดีย่ำมาเลี้ยงสวัสดีครับฝนมาแล้ว